คำเตือนคลิปนี้มีเรื่องราวของความรุนแรงสุดๆนะครับ
เหตุการณ์นี้เกี่ยวกับทนายสาวในอังกฤษที่เดินกลางดึกคนเดียวหลังเธอไปดื่มกับเพื่อนๆเสร็จ ถามว่าทำแบบนั้นทำไมเนื่องจากเธอเป็นทนายสาวที่เน้นจุดยืนว่าถ้าผู้ชายสามารถเดินไปไหนมาไหนคนเดียวตอนกลางคืนได้ ผู้หญิงก็ควรทำแบบนั้นเช่นกัน ซึ่งดูเหมือนว่าเธอก็ผลักดันสิ่งนี้อยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งในคืนนั้นที่เกิดบางอย่างขึ้นกับเธอ เหตุการณ์นี้เกิดในลอนดอน ทนายสาวคนนี้ชื่อซาร่า เธอเกิดวันที่ เก้า ธันวาคมปี หนึ่งเก้าแปดหก โดยตายายของเธออพยพมาจากปากีสถานมาสู่ ยู เค ในปี หนึ่งเก้าหกแปด ถึงที่ลอนดอน แล้วก็สร้างครอบครัวกัน โดยตายายมีลูก ห้า คน เวลาผ่านไปลูกของพวกเขาก็คือแม่ของซาร่านั้นได้คลอดซาร่าออกมา แต่แล้วเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยมีซาร่าตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น พูดง่ายคือชีวิตค่อนข้างลำเค็ญในการเลี้ยงลูก เนื่องจากวัยยังไม่พร้อม และต้องทำในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย ถึงอย่างนั้นก็มีความช่วยเหลือมากมายจากครอบครัว ทุกคนเต็มที่ในการให้ซาร่าเติบโตมามีชีวิตที่ดี โดยซาร่านั้นเป็นหลานคนแรกของตายาย ซึ่งถึงแม้เธอไม่มีพี่น้องของตัวเอง แต่เธอก็ไม่ค่อยเหงา เนื่องจากครอบครัวนั้นอบอุ่น หมายถึงครอบครัวฝั่งแม่ มีลุงป้าน้าอา มีตายายคอยอยู่เคียงข้างเสมอ ซึ่งซาร่าในวัยห้าขวบเท่านั้น ก็บอกที่บ้านว่าเธออยากเป็นทนาย และเวลาผ่านไปเธอก็ได้เป็นทนายจริงๆ นั่นคือชีวิตส่วนตัวคร่าวๆของซาร่า เธอสามารถสอบตัวทนายจนผ่าน และเวลาผ่านไปถึงพฤษภาปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยวัย สามสิบห้า ปี ซาร่าก็ได้งานแรกว่าความในฐานะทนาย โดยเส้นทางสู่ทนายของเธอนั้น ซาร่าก็เป็นแนวสายขาว คือทุ่มเทความรู้ความสามารถเพื่อช่วยเหลือผู้คน ไม่ว่าจะเป็นงานอาสาช่วยเหลือผู้อพยพที่ย้ายมา ยู เค ให้พวกเขาลงหลักปักฐานได้ โดยผู้อพยพเหล่านี้หลายๆคนก็ต้องหนีจากเหตุการณ์ร้ายแรงที่ประเทศดั้งเดิมของพวกเขา แล้วก็กว่าจะย้ายมาได้ ถือว่าลำบากมากมาย ซึ่งหน้าที่ของซาร่าในงานอาสานี้คือช่วยเหลือในการหาที่อยู่อาศัย รวมทั้งเรื่องของการศึกษา เรื่องการดูแลสุขภาพต่างๆ นอกจากนี้ก็คือการอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจ คอยพูดคุยกับพวกเขา สิ่งที่จะสื่อก็คือซาร่านั้นหลายๆคนมองว่าจิตใจดีมาก นอกจากนี้เธอรักแมว ถึงขนาดเมื่อเจอแมวจรตามถนนและดูน่าเป็นห่วง เธอก็พาไปหาสัตวแพทย์ แล้วก็ใช้เงินของเธอเองที่ทำงานเหนื่อยยากหามาได้ จ่ายค่ารักษาแมวเหล่านั้น รวมทั้งคอยถามเพื่อนบ้านว่ามีใครอยากได้แมวใหม่ไหม เนื่องจากเธอเจอแมวจรอีกแล้ว อยากให้แมวน้อยเหล่านั้นหรืออาจจะแมวใหญ่มีบ้านของตัวเอง นอกจากนี้ผู้คนก็มองว่าซาร่านั้นเป็นผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้ และแล้ววันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาเวลา สองทุ่มครึ่ง ซาร่าก็ไปพบกับเพื่อนของเธอที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งทางตะวันออกของลอนดอน เป็นร้านเหล้าสบายๆ พวกเขาทานมื้อเย็นและดื่มกันเล็กน้อย จากนั้นไปร้านเหล้าอีกแห่งหนึ่งบนแชปเพลโรดชื่อว่าแชมป์บาร์ ทั้งคู่ก็ พูดคุยสนุกสนานและเต้นรำกันจนเวลาผ่านไปถึงตีสองกลายเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนแล้ว ก็ถึงเวลากลับบ้าน โดยซาร่ารอเพื่อนเธอเรียกแท็กซี่จนรถมาแล้วกลับไปก่อน แต่ตัวซาร่านั้นตัดสินใจว่าจะเดิน โดยซาร่าบอกว่าปกติเธอไม่ชอบขึ้นแท็กซี่ เนื่องจากไม่อยากนั่งรถกับคนแปลกหน้า รู้สึกว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น และรู้สึกปลอดภัยกว่าในการเดินไปตามถนนเพียงลำพัง ซึ่งก็ไม่ได้ใกล้ในการกลับจากร้านเหล้านั้น แต่ซาร่าก็ยังจะเดินอยู่ดี และนี่คือสิ่งที่ซาร่าชอบทำ โดยคนรอบตัวบอกว่าซาร่านั้นพกรองเท้าวิ่งติดตัวไว้เสมอไว้ในกระเป๋าของเธอเวลาออกไปไหนตอนกลางคืน เพื่อที่ว่าพอเที่ยวเสร็จเธอก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าวิ่ง แล้วก็เดินกลับบ้าน นี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าเธอชอบเดินจริงๆ บวกกับตอนนั้นเป็นหน้าร้อนของอังกฤษด้วย ซึ่งสำหรับที่นั้นอาจจะเรียกได้ว่าอากาศดีไม่เหมือนหน้าร้อนของเรา โดยคืนนั้นตามระยะทางแล้วซาร่าต้องเดินประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งถือว่าปกติเขาคงไม่เดินกันและแล้วพอเดินไปเรื่อยๆ จนถึงถนนแครนบรูคซึ่งตอนนั้นห่างเพียง สิบ นาทีก็จะถึงบ้านซาร่าแล้ว แต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งสังเกตเห็นซาร่าเข้า โดยผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมาในค่ำคืนนั้นอย่างน่าขนลุก และแล้วก็ตัดสินใจสะกดรอยตามซาร่า โดยช่วงแรกๆเขาก็เดินค่อนข้างทิ้งระยะห่างอยู่ข้างหลังเธอ ทั้งคู่ห่างกันค่อนข้างมาก แต่แล้วเขาก็ค่อยๆเดินเร็วขึ้นเร็วขึ้น จนเข้ามาใกล้ซาร่า ห่างกันเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น และไม่มีใครคนอื่นเลยอยู่บนถนน แต่จากกล้องวงจรปิดแล้วดูเหมือนว่าซาร่าไม่สังเกตถึงผู้ชายคนนี้ด้วยซ้ำ โดยตอนนั้นเวลาประมาณตีสองครึ่ง อีกนิดนึงก็ถึงบ้านซาร่าแล้ว และแล้วเธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนติดตามเธออยู่ข้างหลังไกลๆ แต่ตอนนั้นก็สายเกินไปแล้ว เนื่องจากผู้ชายคนนั้นคว้าหลังคอเธอไว้ แล้วลากซาร่าไปที่ลานจอดรถไกลๆ จากนั้นกดเธอลงพื้น แล้วเขาก็ทำร้ายเธอโดยไม่ใช้อาวุธ จากนั้นทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ ซึ่งซาร่าพยายามต่อสู้ขัดขืน แต่ก็ไม่ไหวเนื่องจากผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งกว่าเธอมาก เขาทำร้ายเธออย่างรุนแรงจนซาร่าหมดสติไป โดยการทำร้ายครั้งนี้รวมๆแล้วใช้เวลาประมาณ เก้า นาที โดยในช่วงเวลา สาม จาก เก้า นาทีนั้น มีคนส่งข้อความถึงซาร่า ก็คือเพื่อนที่เธอออกไปเที่ยวคืนนั้นด้วย ว่าถึงบ้านแล้วหรือยัง แต่ซาร่านั้นไม่เคยได้เห็นข้อความนี้ เนื่องจากเธอไม่รอดจากเหตุการณ์นี้ และแล้วเธอก็หมดลมหายใจไป ซึ่งคนร้ายทำการค้นตัวเธอและขโมยของไปจากเธออย่างสองอย่าง จากนั้นเดินออกไป ซึ่งระหว่างที่เดินหนีไปนั้น เขาก็ทิ้งของที่ขโมยมาจากซาร่าลงพื้นทีละชิ้นทีละชิ้น อย่างเช่นกางเกง แล้วก็กุญแจต่างๆ รวมทั้งทำการทิ้งกระเป๋าตังค์และเลกกิ้งของซาร่าไว้บนต้นไม้ มีการโยนโทรศัพท์ของซาร่าไว้บนลานจอดรถของบ้านแถวนั้น ทีนี้เวลาผ่านไปไม่นานก็มีคนพบเห็นร่างของซาร่า เป็นคู่รักสองคู่ที่เดินไปตามถนนนั้น พบซาร่าหมดสติอยู่ แต่ในตอนนั้นเธอยังหายใจอยู่ หายใจอย่างแรง และก็อ่อนล้า รวมทั้งขาของซาร่า งออยู่ในองศาที่แปลกมาก รวมทั้งมีเลือดกระจายอยู่ทั่วไปหมด และเวลาตีสองสามสิบเก้านาทีมีการโทรเบอร์ฉุกเฉิน ซึ่งผู้มาพบเห็นร่างของซาร่านั้นก็พยายามปฐมพยาบาลขณะรอรถฉุกเฉินมา จากนั้นเวลาผ่านไปนักการแพทย์ฉุกเฉินก็มาถึงอย่างรวดเร็ว หลังโทรเรียกไปประมาณ ห้า นาทีเท่านั้น แล้วก็มีการส่งตัวซาร่าไปที่โรงพยาบาลรอยัลลอนดอน ต่อมาตรวจพบว่าซาร่าบาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบหก จุด ไม่ว่าจะเป็นรอยถูกเฉือนบนศีรษะ หรือรอยช้ำบนใบหน้า และจมูกหัก รวมทั้งความเจ็บปวดต่างๆนานา เรียกได้ว่าสาหัส ซึ่งก็น่าเศร้าที่พอถึงโรงพยาบาลซาร่าเสียเลือดอย่างมาก จนสายเกินไปที่จะช่วยชีวิตเธอแล้ว ยื้อไว้ไม่ได้นาน จนกระทั่ง เก้าโมงห้าสิบแปด นาทีในตอนเช้า ก็เกิดการบันทึกว่าซาร่าเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ต่อมาในวันเดียวกันนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ตำรวจก็เดินทางไปที่บ้านของยายซาร่าเพื่อแจ้งเหตุให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งแน่นอนพวกเขาตั้งตัวไม่ทัน ได้มารู้ว่าซาร่านั้นเสียชีวิตโดยที่ไม่มีสมาชิกครอบครัวอยู่เคียงข้างเลย เนื่องจากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเธอหมดสติลง และกระเป๋าตังของเธอก็ถูกขโมยไป ทำให้ผู้คนไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเธอคือใคร และกว่าจะพบกระเป๋าตังก็คงสักพักหนึ่ง ส่งผลให้ที่บ้านไม่ได้อยู่เคียงข้างช่วงลมหายใจสุดท้ายของซาร่า ในส่วนของตำรวจนั้นก็ได้ทำการล้อมบริเวณที่เกิดเหตุไว้ เพื่อเริ่มสืบสวนว่าพอจะมีร่องรอยอะไรเหลืออยู่บ้าง โดยบริเวณนั้นนับว่าเป็นย่านที่ผู้คนขวักไขว่มาก มีร้านค้าต่างๆ พวกร้านค้ารายเล็ก แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ต รวมทั้งรถยนต์ขับผ่านไปมามีรถเมล์วิ่งไปมา ซึ่งตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าช่วงกลางวันอาจจะคนเพียบ แต่ช่วงดึกดื่นนั้นเงียบสงัดและอันตราย และด้วยความที่ชุมชนนั้นข่าวค่อนข้างแพร่เร็ว ส่งผลให้ผู้คนได้รับรู้เรื่องของซาร่า แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจอย่างมาก เพราะพวกเขานึกว่าถนนเส้นนี้ปลอดภัย ในส่วนของตำรวจนั้นทางนิติเวชก็ตรวจสอบอย่างเต็มที่ตรงบริเวณที่เกิดเหตุ และได้พบรอยนิ้วมือรวมทั้งเลือดที่ไม่ใช่ของซาร่า ซึ่งตำรวจเชื่อว่านี่แหละของคนร้าย โดยตามหลักการแล้วเมื่อพบตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เหล่านี้ก็ให้นำไปเทียบกับฐานข้อมูลอาชญากร เนื่องจากมีเพียงอาชญากรเท่านั้นที่ถูกเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไว้ และถ้าคนร้ายเคยมีความผิดทางอาญามาก่อน ทางตำรวจก็จะสามารถพิสูจน์ได้อย่างรวดเร็วว่าคนนี้แหละคือคนร้าย และคราวนี้ผลออกมาคือเทียบเจอกับบุคคลที่มีประวัติทางอาญาชื่อจอร์แดนอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเขานั้นเรียกได้ว่าชีวิตนี้เข้าๆออกๆเรือนจำอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี โดยจอร์แดนนั้นถูกตัดสินมีความผิดอาญา หกสิบเก้า ครั้ง ส่งผลให้ติดคุก ยี่สิบแปด ครั้งในช่วง สิบเจ็ด ปี โดยคดีที่เขาก่อมีทั้งขโมยของ ขโมยรถ มีการทำร้ายตำรวจ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย เนื่องจากเหยียดผิว นอกจากนี้ก็มีการล่วงเกินผู้หญิง โดยการเข้าทำร้ายผู้หญิงนั้นเป็นคดีที่เขาก่อตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ส่งผลให้เหยื่อตาบวมออกมา นอกจากนี้ในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่ง ปีก่อนสังหารซาร่า ผู้ชายคนนี้ถูกหมายศาลสั่งห้ามเข้าใกล้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเวลา สาม ปี เนื่องจากเขาไประรานเธอ นอกจากนี้เขาเคยทำร้ายร่างกายแฟนเก่าตัวเองด้วยจำนวนหลายครั้ง ถึงขนาดเธอบอกว่ารู้สึกโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากจอร์แดนกดขี่เธอมากมายเหลือเกินในตอนที่ยังคบกัน เขาซ้อมเธอหลายสิบครั้ง สมมติเธอมีรอยช้ำและแผลเป็นต่างๆนานา ซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าสงสัยว่าทำไมคนแบบนี้ถึงได้ออกมาจากคุก เนื่องจากในตอนที่เขาสังหารซาร่าเขาออกจากเรือนจำมาได้เพียง เก้า วันเท่านั้น และอย่างที่ส่งผลให้ผู้คนตั้งคำถามกับตำรวจคือ จริงๆแล้วในวันที่เขาสังหารซาร่าตัวจอร์แดนควรจะถูกตำรวจจับเข้าคุกไปก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำเพราะเขาผิดนัดคุมประพฤติ เขาควรจะไปพบเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ ซึ่งตามหลักถ้าเบี้ยวแล้วก็ควรมีการส่งตำรวจไปพาตัวเขามา แต่ดูเหมือนว่าตำรวจตามตัวเขาไม่เจอ โดยทำเพียงแค่เดินทางไปถึงที่อยู่หนึ่งที่จอร์แดนได้ลงเอาไว้ แต่เขาไม่อยู่ ซึ่งผู้คนก็ตั้งคำถามว่า เอ้า พอไม่เจอก็แยกย้ายแค่นี้เหรอ ทำไมไม่พยายามหาต่อ เพราะถ้าตำรวจคุมตัวมาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เขาก็ไม่สามารถไปทำร้ายซาร่าได้ ซึ่งหลังจากตำรวจไปหาจอร์แดนที่อยู่เดียว แล้วยอมแพ้ไป เวลาผ่านไปสองวัน เขาก็ไปสังหารซาร่า ทีนี้ข้ามมาตอนที่ตำรวจเทียบ ดี เอ็น เอ จนรู้ว่าเป็นจอร์แดนแล้ว ก็เกิดความกดดันต่างๆมากมายเนื่องจากเขาเพิ่งก่อเหตุฆาตกรรมไป เพราะฉะนั้นแน่นอนตำรวจถูกกดดันอย่างมากว่าต้องจับให้ได้เดี๋ยวนี้ แต่ปัญหาคือก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าจอร์แดนอยู่ไหน ซึ่งผู้คนเชื่อว่าในช่วงนั้นหาตัวยากเพราะจอร์แดนกลายเป็นคนไร้บ้านไปแล้ว เนื่องจากเขาออกจากเรือนจำมาแค่เก้าวันเท่านั้น น่าจะยังงงๆกับชีวิตอยู่ ทีนี้มีอย่างหนึ่งคือตำรวจได้หลักฐานสำคัญมาจากกล้องวงจรปิด ถึงขนาดบันทึกไว้ได้ช่วงเวลาที่จอร์แดนลงมือทำร้ายซาร่า ซึ่งเหตุผลหนึ่งอาจเพราะลอนดอนถือว่าเป็นเมืองที่มีกล้องวงจรปิดเยอะที่สุดในยุโรปหรืออาจจะรวมทวีปอเมริกาด้วย ซึ่งจากหลักฐานนี้เองทำให้ตำรวจรู้ว่าหลังจากจอร์แดนลงมือกับซาร่าแล้ว เขาไปทำอะไรต่อบ้าง ซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าหดหู่เนื่องจากในคืนนั้นมีผู้หญิงหลายคนที่ตกเป็นเป้าของจอร์แดน ทีนี้พอตำรวจรวบรวมวิดีโอจากกล้องวงจรปิดจุดต่างๆ ก็สามารถปฏิบัติต่อได้ว่าคืนนั้นจอร์แดนไปไหนบ้าง โดยย้อนไปช่วงสองทุ่มเขาไปร้านเหล้าชื่อ Great Spoon Pub ซึ่งเป็นที่เดียวกันกับที่ซาร่าไปดื่มกับเพื่อนเธอเลยในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งหมายความว่าจอร์แดนไปสามสิบนาทีก่อนหน้านั้น แต่ดูเหมือนว่าทั้งหมดคือเรื่องบังเอิญ เขาไม่ได้จงใจจะลงมือกับซาร่าแต่แรก จากกล้องวงจรปิดนั้นถ่ายไว้ได้ว่าจอร์แดนกำลังรังควานผู้หญิงคนอื่นอยู่นอกร้านเหล้า เขาพยายามเอาแขนโอบรอบตัวเธอ แล้วก็มีการพยายามสัมผัสบั้นท้ายของเธอด้วย แต่เธอผลักเขาออกไป แล้วก็กลับเข้าไปในร้านเหล้า จากนั้นเวลาผ่านไปสักพัก จอร์แดนก็ตามเธอกลับเข้าไปในร้านเหล้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรในนั้น จากนั้นเวลาผ่านไปถึงประมาณห้าทุ่ม จอร์แดนถูกไล่ออกมาจากร้าน เนื่องจากทำตัวไม่เหมาะสมกับทีมงานสาวในร้านเหล้านั้น และต่อมาจอร์แดนก็เดินไปเดินมาอย่างไร้จุดหมายแถวๆนั้น แล้วเขาก็ดูเมา มากๆเดินเซไปเซมาจนกระทั่งสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ซาร่าผู้หญิงคนนี้เดินไปตามถนนและแล้วจอร์แดนก็เริ่มสะกดรอยตามเธอไปซึ่งดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้รู้ตัวค่อนข้างรวดเร็วว่ามีคนแอบตามเธออยู่เธอก็เลยเริ่มเดินเร็วขึ้นหวังจะสลัดเขาให้พ้นซึ่งจอร์แดนก็สังเกตเห็นว่าเป็นแบบนั้นเลยเริ่มวิ่งเหยาะๆเพื่อให้ทันเธอแต่แล้วผู้หญิงคนนี้ก็หนีเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแถวนั้นแต่จอร์แดนก็เดินตามเข้าไปซึ่งดูเหมือนว่าพอเข้าไปแล้วเขาคลาดสายตาจากเธอแล้วจอร์แดนก็เดินไปเดินมาตามซอยในซูเปอร์มาร์เก็ตหมายถึงตามชั้นวางของต่างๆมองหาผู้หญิงคนนี้แต่เขาหาไม่เจอเลยจบลงที่ออกไปหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็นั่งลงแถวประตูหน้าดูเหมือนว่าเขารอให้ผู้หญิงคนนี้เดินออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งต่อมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเธอเดินออกมาและเมื่อได้เห็นจอร์แดนเธอก็รีบวิ่งอย่างรวดเร็วเพื่อหนีเขาและแล้วก็ทำสำเร็จจอร์แดนคลาดกับเธอต่อมากล้องวงจรปิดก็จับได้ว่าจอร์แดนเข้าไปที่ร้านขายไก่แล้วเขาก็สั่งอาหารจากนั้นนั่งลงที่โต๊ะทานอาหารแล้วเริ่มมองไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนั่งทานอาหารอยู่จากนั้นเอามือไปคลำที่กางเกงของเขาดูว่าจอร์แดนได้ทำการช่วยเหลือตัวเองพร้อมๆกับจ้องตาผู้หญิงคนนั้นที่ทานอาหารอยู่ซึ่งดูว่าเธอรู้ตัวก็เลยมีท่าทีขยะแขยงและออกจากร้านอาหารนั้นทันทีแต่จอร์แดนก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปเขาลุกตามออกไปซึ่งทันทีที่ออกมาแล้วจอร์แดนก็เห็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งยืนอยู่บนทางเท้าและการที่จอร์แดนหันเหความสนใจไปที่ผู้หญิงคนใหม่นี่เองส่งผลให้ผู้หญิงที่ตอนแรกอยู่ในร้านอาหารก็วิ่งหนีออกไปสำเร็จและนี่คือความน่ากลัวมากของจอร์แดนดูเหมือนว่าเขาไม่สนใจอะไรเลยเขาสนใจแค่ต้องการทำลายชีวิตของคนอื่นอย่างเดียวเหมือนกับสัตว์ป่าที่ดุร้ายและแล้วจอร์แดนก็เดินไปหาผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่บนทางเท้าแล้วก็คว้าตัวเธอไว้เอาแขนโอบรอบตัวเธอจากนั้นเอามือไปสัมผัสบริเวณหว่างขาของเธอซึ่งดูเหมือนว่าเธอรอดไปได้จากนั้นเวลาผ่านไปเวลาประมาณก่อนตีสองจอร์แดนก็ตามผู้หญิงอีกคนหนึ่งบนถนนแครนบรูคซึ่งช่วงนั้นคือประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนเขาเห็นซาร่าโดยตอนนั้นมีผู้ชายอยู่สองคนตรงข้ามถนนซึ่งดูว่าพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าจอร์แดนที่เป็นผู้ชายดูเมามากๆแล้วก็ดูหน้าขนลุกสุดๆกำลังเดินตามผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แต่ผู้ชายสองคนนี้กลับไม่เข้ามาช่วยทำเพียงแค่มองดูจากไกลๆส่วนจอร์แดนนั้นเข้าใกล้เหยื่อคนใหม่นี้ไปเรื่อยๆแต่เธอสังเกตรู้ตัวทันก่อนแล้วก็ขยับหนีไปอาจจะเป็นเพราะว่าจอร์แดนดูเมามากๆและเขาเดินเซไปเซมาซึ่งจอร์แดนพอเห็นว่าเหยื่อรู้ตัวแล้วเขาก็ทำเป็นเดินผ่านไปแล้วก็ทำทีเป็นเดินเข้าบ้านแต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้อาศัยอยู่ที่นั่นเขาแค่ซ่อนตัวซึ่งขณะนั้นเหยื่อคนใหม่นี้ก็เดินตามหลังจอร์แดนแล้วและจากนั้นก็ไปซ่อนตัวทำทีเป็นเข้าบ้านจากนั้นเธอก็เดินมาเรื่อยๆใกล้ถึงจุดที่จอร์แดนซ่อนตัวอยู่ซึ่งแผนของจอร์แดนอาจเป็นรอกระโจนเข้าหาเธอแต่โชคดีที่ผู้หญิงคนนั้นอาศัยอยู่ก่อนถึงจอร์แดนเธอก็เลยรีบหนีเข้าไปในบ้านตัวเองส่งผลให้จอร์แดนซ่อนตัวฟรีอยู่ในความมืดและเวลาผ่านไปถึงประมาณตีสองครึ่งเขากลับไปที่ถนนแครนบรูคและสังเกตเห็นซาร่านั่นซึ่งกล้องวงจรปิดก็ถ่ายเก็บไว้ได้ว่าซาร่านั้นเดินอย่างมั่นใจ ไปตามถนนที่เงียบเชียบเวลากลางคืน แต่มันไม่ได้มืดมากมาย มีไฟถนนสว่างอยู่เป็นทาง จากนั้นเวลาผ่านไปประมาณ สิบ นาที หลังลงมือกับซาร่าเสร็จ จอร์แดนก็เดินทางไปถึงรถพ่วงของเพื่อนเขา ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเคยดูหนังฝรั่งนะครับ มันก็เป็นส่วนต่อกับรถยนต์ แล้วข้างในมีเตียง มีที่ให้อาบน้ำ คือมันเป็นบ้านอะซึ่งดูเหมือนว่าจอร์แดนนอนค้างที่นั่น เพราะกว่ากล้องวงจรปิดจะถ่ายจอร์แดนไว้ได้อีกรอบ ก็คือเวลาประมาณบ่ายสามโมงของวันถัดมา จอร์แดนเดินไปเดินมาแถวๆนั้น ซึ่งช่วงนั้นก็มีครอบครัวมากมาย มาเที่ยวที่นิทรรศการหนึ่ง ซึ่งจัดในบริเวณที่รถพ่วงของเพื่อนจอร์แดนจอดเอาไว้ สรุปคือถึงตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้วก็มีนิทรรศการ มีซุ้มอาหาร ซุ้มของเล่น มีครอบครัวมากมาย พาลูกเล็กมาเที่ยวที่งานนี้ในช่วงหน้าร้อนของอังกฤษเหมือนฉากในหนังนะครับ แล้วจอร์แดนก็เดินไปเดินมา มือข้างหนึ่งถือกระเป๋าอยู่ ซึ่งในกระเป๋านั้นเป็นเสื้อผ้าที่เลอะเลือดมากมาย เนื่องจากนี่คือชุดที่จอร์แดนใส่คืนก่อนหน้านั้น ตอนเขาลงมือกับซาร่า โดยต่อมาจอร์แดนเอากระเป๋าใบนี้ไปซ่อนไว้ในรถพ่วงคันอื่นในงานนั้น ซึ่งแน่นอนกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ และจากข้อมูลเหล่านี้ส่งผลให้ตำรวจเดินทางไปที่รถพ่วงของเพื่อนจอร์แดน และแล้วก็พบตัวจอร์แดนกำลังหลับอยู่ จากนั้นก็ถูกจับกุมและถูกพาตัวไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำ ซึ่งท่าทีของจอร์แดนระหว่างสอบปากคำนั้นเรียกได้ว่าหาวตลอดเวลา แล้วก็ยังบอกตำรวจด้วยว่าตำรวจทำเขาเบื่อ ซึ่งเหตุผลที่มีท่าทีแบบนั้นอาจเป็นเพราะว่าจอร์แดนมั่นใจแล้วว่ายังไงเขาก็ต้องกลับไปติดคุกยาว ในส่วนของตำรวจนั้นนอกจากหลักฐานทางกล้องวงจรปิดมากมาย ก็ยังมีกระเป๋าที่ข้างในใส่เสื้อผ้าเปื้อนเลือดที่จอร์แดนสวมในตอนลงมือกับซาร่าด้วย นอกจากนี้ตำรวจก็มีรอยนิ้วมือและเลือดที่พบบริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นของจอร์แดน และจากเหตุการณ์นี้ส่งผลให้เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์มากมายต่อระบบต่างไม่ว่าจะเป็นระบบคุมประพฤติว่าก็จอร์แดนไม่ไปรายงานตัว แล้วทำไมตำรวจไม่ไปจับทำไมตำรวจแค่ไปหาตามที่อยู่ที่ระบุไว้ที่เดียว แล้วก็ยอมแพ้ไปเลย ถ้าตำรวจตั้งใจกว่านี้ จอร์แดนก็ต้องกลับไปติดคุกแล้ว แล้วเขาก็จะไปลงมือกับซาร่าไม่ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลทางสถิติว่าในปี สองพันยี่สิบสอง มีผู้หญิงถึง หนึ่งในสาม ที่อายุมากกว่า สิบหก ปี ถูกผู้ชายรังควานในสักทาง และถ้าลดช่วงอายุลงมาหน่อยเป็น สิบหก ปีถึง สามสิบสี่ ปี สถิติกลายเป็น สองในสาม ของผู้หญิงที่มาลงความเห็นนั้นถูกรังควานโดยผู้ชายในบริเวณ ยู เค ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผู้คนก็มองว่านี่คือยุคที่ความเกลียดชังต่อเพศหญิงนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์มุมมองของตำรวจใน ยู เค ว่าลึกๆแล้วมีความเหยียดเพศหญิงส่งผลให้การปฏิบัติงานไม่เต็มที่ หรือไม่ก็ซื่อเกินกว่าจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผู้หญิงถูกกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ตำรวจควรกระตือรือร้นเข้าไปช่วย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่า เก้า วันก่อนจอร์แดนลงมือกับซาร่านั้น เขารับการปล่อยตัวจากเรือนจำโดยถูกประเมินว่าเป็นผู้ถูกคุมประพฤติที่มีความเสี่ยงปานกลาง แปลว่าเจ้าหน้าที่รัฐมองว่าจอร์แดนค่อนข้างอันตราย แต่ไม่ถึงอันตรายสุดขีดขนาดว่าต้องเพิ่มกฎเกณฑ์มากมาย เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้เขาไปก่อเหตุในสังคม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการประเมินแบบงงๆ เนื่องจากจอร์แดนนั้นก่อคดีอาญา หกสิบ กว่าคดี แล้วติดคุกเป็น สิบ รอบทำไมเขาถึงประเมินแค่นี้ รวมทั้งในช่วงเวลาที่จอร์แดนถูกขังในเรือนจำนั้น ก็ยังคงมีท่าทีเกรี้ยวกราดและเป็นภัยต่อผู้คน จอร์แดนมักขู่นักโทษด้วยกันอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้ยังขู่ไปถึงผู้คุมในเรือนจำด้วย และมีครั้งหนึ่งถูกพบว่าแอบพกอาวุธในเรือนจำ ซึ่งนี่ส่งผลให้ผู้คนตั้งคำถามว่าทำไมพอได้ออกมาแล้ว เขาถึงถูกประเมินว่าความเสี่ยงปานกลางทำไมไม่เป็นความเสี่ยงสูง นอกจากนี้มีรายงานว่าถึงติดคุกไปหลายครั้งเข้าเรือนจำหลายรอบ จอร์แดนก็ดูเหมือนว่าไม่มีท่าทีจะเป็นคนที่ดีขึ้นเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าตอนที่จอร์แดนถูกปล่อยตัวจากเรือนจำนั้น เขากรอกที่อยู่ไว้ที่เดียวคือบ้านยายของเขา เนื่องจากจอร์แดนบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะไปอยู่กับยายสักพักหนึ่ง เพราะแม่เขาไม่ยอมให้เขาไปอยู่ด้วย ปัญหาคือเวลาผ่านไปถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาพอตำรวจเดินทางไปที่บ้านยาย ก็พบว่ายายเองก็ไม่ยอมให้จอร์แดนย้ายมาอยู่กัน สรุปคือทั้งครอบครัวของจอร์แดนเองก็ไม่ยอมรับเขาไม่อยากสุงสิงกับเขาเนื่องจากเขาไม่ใช่คนดี แล้วก็เป็นคนเกรี้ยวกราดขนาดครอบครัวยังไม่อยากยุ่งเลย และนั่นส่งผลให้เวลาผ่านไปถึง สิบเจ็ด มิถุนาวันที่จอร์แดนได้ออกจากเรือนจำก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ซึ่งเกิดคำถามเพิ่มว่าอ้าวแล้วปล่อยออกมาจากเรือนจำได้อย่าง เพราะก่อนจะปล่อยออกมาตำรวจก็เดินทางไปคุยกับยายแล้ว ประมาณ สิบ วันก่อนหน้านั้น แล้วยายก็บอกเองว่าไม่ยอมให้มาอยู่หรอก แต่สุดท้ายเขาก็ได้ออกจากเรือนจำอยู่ดี นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าในวันที่จอร์แดนถูกปล่อยออกจากเรือนจำเขามีนัดเจอกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ แต่เขากลับไม่ไปตามนัดส่งให้ตำรวจพยายามสืบว่าแล้วเขาหายไปไหน เนื่องจากออกมาจากเรือนจำได้ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น หมายความว่าคงไปได้ไม่ไกล และที่ตำรวจโทรหาแม่ของจอร์แดน ซึ่งเธอบอกว่าอ๋อใช่จอร์แดนมาที่บ้านของเธอ แล้วก็มีสภาพเมามากมากมากแต่นั่นดูเหมือนว่าไม่ส่งผลให้ตำรวจรู้สึกควรทำอะไรสักอย่าง สิ่งที่ตำรวจทำคือเลื่อนวันนัดเจ้าหน้าที่คุมประพฤติไปอีกสามวัน ซึ่งจอร์แดนก็เบี้ยวนัดอีกแล้ว และคราวนั้นไม่มีใครรู้ว่าจอร์แดนอยู่ไหน แม้แต่แม่ของจอร์แดนก็ไม่รู้ รวมทั้งยายก็ไม่รู้ และเวลาผ่านไปถึงนัดที่สามเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจอร์แดนก็ไม่มาอยู่ดี ซึ่งคราวนี้ตำรวจได้ยื่นเรื่องขอให้นำตัวจอร์แดนกลับเข้าเรือนจำ แต่ปัญหาคือเอกสารทำเสร็จแล้ว แต่ไม่มีใครมาเซ็นเป็นเวลาถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง สรุปคือเวลาผ่านไปอีกสองวัน และแล้วก็เกิดการเซ็นขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนต่อมาในส่วนของครอบครัวซาร่านั้น แน่นอนว่าใจสลาย แต่ที่พวกเขาต้องการทำคือไม่ยอมให้สื่อหรือใครมาชักนำการเผยแพร่คดีเกี่ยวกับซาร่า เนื่องจากทางครอบครัวกลัวว่าจะเกิดการโทษเหยื่อขึ้น ซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อเหยื่อเป็นผู้หญิง ยกตัวอย่างเช่นคลิปที่ผมเพิ่งทำไปน่าจะไม่กี่อาทิตย์ก่อนนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาเศรษฐีรวยมากๆ ที่ไปเรียนต่อประเทศอังกฤษ แล้วก็ไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งมาจากนอร์เวย์เรียนที่เดียวกัน ซึ่งต่อมาฝ่ายชายก็ก่อเหตุ แล้วในคลิปที่ผมลงก็มีคนมากมายบอกว่าเป็นเพราะผู้หญิงนั่นแหละไปอ่อยผู้ชายเอง เนื่องจากทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน ถึงแม้ว่าฝ่ายชายมีท่าทีชอบผู้หญิงอย่างชัดเจน ชอบเธออย่างชัดเจน ซึ่งฝ่ายหญิงเวลาไปเที่ยวร้านเหล้าเมามากๆ เวลาผ่านไปถึงหลังเที่ยงคืน แทนที่จะเดินทางกลับหอพักไปกับเพื่อนๆร่วมหอของเธอ เนื่องจากพวกเขามาเที่ยวด้วยกัน เธอตัดสินใจ ไปค้างในคอนโดของฝ่ายชายสองต่อสองมีแค่ฝ่ายชายกับตัวเธอซึ่งเธอทำแบบนี้มากกว่าหนึ่งครั้งและสุดท้ายเธอก็ถูกสังหารนั่นคือคร่าวๆของคลิปแต่ว่าคอมเมนต์มากมายก็บอกว่าก็ผู้หญิงนั่นแหละไปอ่อยเองไปเล่นกับจิตใจของผู้ชายหวังจะเกาะคนรวยใช้เป็นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ต้องเป็นกลางว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าเธออาจจะทำก็ได้หรือเธออาจจะไม่ทำก็ได้เนื่องจากปกติแล้วเวลาคนเราเสียชีวิตก็มักจะมีแต่คนพูดเรื่องดีๆของเราแต่ที่จะสื่อก็คือการโทษเหยื่อมีอยู่จริงในส่วนของคดีซาร่านั้นและนี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้คนถึงจดจำซาร่าว่าเธอเป็นทนายที่ยืนหยัดในสิทธิสตรีว่าในเมื่อผู้ชายเดินกลางดึกได้ลำพังผู้หญิงก็ควรทำได้โดยข้อความนี้มาจากแถลงการของครอบครัวซาร่านั่นเองบอกว่าเวลาเธอไปเที่ยวกลางคืนซาร่านั้นพอถึงเวลากลับบ้านเธอก็เปลี่ยนรองเท้าใส่เป็นรองเท้าวิ่งแล้วเดินกลับบ้านตลอดเพราะซาร่าเชื่อว่าผู้หญิงควรเดินกลับบ้านเพียงลำพังในเวลากลางคืนได้เหมือนผู้ชายนี่คือการต่อสู้เพื่อผลักดันพลังหญิงต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนอกจากนี้มีข้อมูลว่าซาร่ากับเพื่อนๆได้พูดคุยกันเสมอเกี่ยวกับเรื่องความกลัวของการเกิดเป็นผู้หญิงเนื่องจากชีวิตไม่ค่อยมีความปลอดภัยรวมทั้งเวลาเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงทั้งๆที่ผู้หญิงเป็นเหยื่อสังคมก็ยังโทษผู้หญิงอยู่ดีโทษเหยื่ออยู่ดีโดยบ่อยครั้งที่มีข่าวว่าเกิดเหตุร้ายแรงต่อผู้หญิงขึ้นทางซาร่าและเพื่อนๆของเธอก็มักส่งข้อความหากันแล้วก็รู้สึกโมโหเหลือเกินแล้วก็สิ้นหวังโดยซาร่าเคยพูดครั้งหนึ่งว่าน่าโมโหจริงๆเพราะถึงแม้เราระวังตัวมากแค่ไหนแต่สุดท้ายพวกนั้นก็พยายามหาทางมาโทษเราอยู่ดีพยายามจับผิดเราอยู่ดีแล้วก็ยังมีการแถลงว่าซาร่ารู้ดีว่ามีแรงกดดันมากมายที่บีบคั้นให้ผู้หญิงนั้นต้องอยู่อย่างหวาดกลัวแต่สิ่งเหล่านี้ไม่เคยหยุดซาร่าเลยจากการใช้ชีวิตอย่างอิสระของเธออยู่อย่างพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ไม่รู้สึกผิดที่เป็นแบบนี้เพราะนี่คือการต่อสู้ของเธอเพื่อความยุติธรรมอีกอย่างหนึ่งคือเวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หลังซาร่าหมดลมหายใจก็มีการรวมตัวของผู้คนนับร้อยหลายร้อยคนด้วยซ้ำมารวมตัวกันที่ถนนแครนบรูเพื่อเดินส่งซาร่ากลับบ้านโดยพวกเขาสวมเสื้อผ้าสีขาวแล้วก็พกข้อความที่มีรูปของซาร่าอยู่ด้วยรวมทั้งมีการจดข้อความเพื่อมอบให้กับซาร่าพร้อมดอกไม้โดยผู้คนนั้นเดินกันอย่างเงียบๆจนไปถึงประตูหน้าบ้านซาร่าแล้วก็มอบสิ่งของต่างๆเพื่อสื่อถึงความรักที่มีต่อซาร่าและเวลาผ่านไปถึง สิบสี่ ธันวาปี สองพันยี่สิบสอง การพิจารณาคดีเอาผิดจอร์แดนก็เริ่มขึ้นโดยเขารับสารภาพผิดในศาลข้อหาทำมิดีมิร้ายและฆาตกรรมซาร่าและวันนั้นถึงแม้อากาศหนาวมากๆในลอนดอนแต่ผู้คนมากมายมารวมตัวกันหน้าศาลไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงมากมายรวมทั้งนักกิจกรรมและแน่นอนครอบครัวของซาร่าและเพื่อนๆเธอรวมตัวกันหน้าศาลและถือป้ายที่มีรูปซาร่านอกจากนี้ก็มีผู้คนจากมูลนิธิต่างๆพวกเขานั้นมาเรียกร้องให้หยุดความรุนแรงต่อผู้หญิงนั่นคือส่วนของหน้าศาลต่อมาข้างในศาลคนก็แน่นเช่นกันมีทั้งเพื่อนๆของซาร่าและครอบครัวแล้วก็มีนักข่าวมากมายโดยแม่ของซาร่าตั้งแต่ลูกเสียไป แม่ก็ทำใจไม่ได้ถึงขนาดเข้าไปฟังการไต่สวนไม่ไหวถึงอย่างนั้นก็มีคนอื่นๆอย่างเช่นป้าของซาร่ายายของซาร่าและคนอื่นๆในบ้านในห้องไต่สวนนั้นคนแน่นไปหมดยกเว้นที่นั่งของจอร์แดนซึ่งเป็นจำเลยเนื่องจากเขาไม่ยอมมาเขาไม่ยอมมาการไต่สวนของตัวเองเขาเลือกที่จะรออยู่ในเรือนจำเนื่องจากตามกฎหมายของ ยู เค แล้วถ้าจำเลยรับสารภาพผิดก็ไม่จำเป็นต้องมาปรากฏตัวในชั้นไต่สวนแล้วก็ไม่ต้องปรากฏตัวในการอ่านคำพิพากษาซึ่งส่งผลให้ผู้คนรู้สึกว่าไม่ควรเป็นแบบนี้เลยเหมือนเปิดช่องให้คนร้ายได้ซ่อนตัวถึงแม้เป็นการซ่อนตัวในเรือนจำนอกจากนี้ทนายของจอร์แดนก็บอกกับศาลว่าเหตุผลที่จอร์แดนไม่อยากมาเนื่องจากเขาไม่อยากดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเพราะไม่อยากจะนึกถึงคืนนั้นอีกแล้วหมายถึงคืนที่เขาก่อเหตุนอกจากนี้ทนายของจอร์แดนก็นำเสนอรายงานทางสภาวะจิตของจอร์แดนแล้วก็บอกว่าเขาเติบโตมาในบ้านที่ความเป็นอยู่ย่ำแย่มากคือบ้านแตกมีการใช้ความรุนแรงในครอบครัวมากมายและหนึ่งในความทรงจำแรกๆของจอร์แดนในฐานะมนุษย์คือเห็นพ่อของตัวเองพยายามกดให้แม่เขาจมน้ำในอ่างซึ่งทางผู้พิพากษาก็เห็นด้วยว่าจอร์แดนคงเติบโตมาแบบนั้นจริงๆในสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่นอกจากนี้ทางจอร์แดนก็ขอลดโทษโดยเหตุผลคือเขายอมรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาทำอาจจะหมายถึงเขาสำนึกผิดแล้วแต่ผู้พิพากษาปัดตกคำขอนี้ไปจอร์แดนจะไม่ได้รับการลดโทษนอกจากนี้ผู้พิพากษายังบอกว่าจอร์แดนไม่ได้แสดงท่าทีให้เห็นว่าเขาสำนึกและแล้วจอร์แดนก็ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยอย่างน้อยคือสามสิบแปดปีถึงจะมีสิทธิ์ขอพักโทษในส่วนของซาร่านั้นอีกอย่างที่น่าเศร้าคือเพียงห้าวันเท่านั้นก่อนจอร์แดนถูกตัดสินโทษห้าวันก่อนหน้านั้นคือวันที่เก้าธันวาเป็นวันเกิดของซาร่าซึ่งถ้าเธอยังอยู่วันนั้นจะเป็นวันที่ซาร่ามีอายุสามสิบหกปีนอกจากนี้ย้อนไปประมาณสองเดือนหลังซาร่าเสียชีวิตเป็นวันที่ยี่สิบแปดสิงหามีการรวมตัวกันของผู้คนนับร้อยที่อิลฟอร์ดทาวน์ฮอลล์เพื่อทำการเดินประท้วงรำลึกถึงซาร่าโดยพวกเขาเดินไปตามถนนแคลนบรูคแล้วก็หยุดลงฝั่งตรงข้ามของลานจอดรถจุดที่ซาร่าถูกทำร้ายนั่นเองซึ่งพอพวกเขาไปถึงก็ยังคงมีสิ่งของมากมายที่ผู้คนนำมามอบให้กับซาร่าถึงแม้เวลาผ่านไปแล้วตั้งสองเดือนแปลว่าผู้คนยังระลึกถึงเธอนอกจากนี้ป้าของซาร่าก็ร่วมการเดินครั้งนี้ด้วยและพอมาถึงตรงข้ามจุดเกิดเหตุป้าก็ได้ชี้ไปที่กล้องวงจรปิดตัวที่บันทึกเหตุการณ์สังหารซาร่าเอาไว้ได้นอกจากนี้การเดินครั้งนี้ผู้คนไม่ได้พกแค่ภาพของซาร่าแต่ภาพของผู้หญิงคนอื่นๆด้วยเนื่องจากในช่วงเวลาก่อนและหลังซาร่าเสียชีวิตแล้วก็ไม่กี่เดือนเท่านั้นก็ยังมีผู้หญิงมากมายที่ถูกสังหารบนถนนในลอนดอนและนั่นคือข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้ซึ่งก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าข้อมูลเหล่านี้ถูกแต่งเติมให้น่าติดตามมากขึ้นแค่ไหนอย่างเช่นประเด็นที่ว่าเหตุผลที่เธอเสียชีวิตก็เพราะเธอเลือกที่จะเดินลำพังในช่วงตีสองและเธอเป็นผู้หญิงนี่น่าจะเป็นจุดเด่นของเหตุการณ์นี้ที่แตกต่างจากคดีแต่ส่วนตัวก็มองว่า ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายในยุคนี้ไม่มีใครควรเดินไปไหนคนเดียวตอนตีสองขนาดผมผู้ชายก็ยังไม่กล้าเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้โทษเหยื่อเพราะซาร่าเองก็คงอยากผลักดันอะไรบางอย่างแต่นั่นก็เป็นมุมมองหนึ่งส่วนตัวก็มองว่าเราอยู่ในยุคที่น่ากลัวมากๆขนาดผมเองทำคลิปแบบนี้หลังๆก็ไม่กล้าเปิดหน้าแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกมันเป็นภัยยังไงชอบกลหรือแม้แต่การแสดงความเห็นก็ไม่ค่อยกล้าแล้วทุกอย่างมันน่ากลัวไปหมดแม้แต่เป็นตัวของตัวเองก็ยังเป็นไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้เพราะมันมีคนแปลกๆเยอะมากนะครับแล้วก็ขอจบคลิปเลยไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ